อับุ่มอ่อนแดมีหนังไหนในเบนอับุ่มเซาชายสวสิเปกกุงสาเกียงตุงเตรียมไม่ไผ่มาเนสโซาชาสุขค,คำปิ่นเป็นไผ่ไต้ึ้้นมาอัดเสียงเฮดเป็นออดิโอปุกไว้ติคาเซา้างหนุ่มแลนายเท่าบอกหนึ่ง เสาสัางหนุ่มอ่อนป้าหนึ่งขึ้นการเนื้อรลอยลูกหนึ่งเซอันเตมือตื้อกำเนเถินในเยา้ามันเตบตดเจมันว่าเป็นเฮเป็นปอเก่าไลตาลาเกี่ยวก่อนเก่าสังเตีลงลอยในยเย้าเพราะมันเี่วกับเนอลอยในกำหีเซไล่กว่าหาันทำลูกหนึ่งตาเตนนังตลายเย้าเหมือนเจ้า ลือเหอกำหนึ่งเสววนว่าป้าอยอยู่ตีในหึงหึงสึงตีละไรมีนำ้ำในเละกว่าหาอองตีอันเดมีน้ำนั่นและสั่งกว่าหันน้ำมอดอ่อนตีเปี่ยมลอยสั่นตีหนึ่งอันไกท่ทำหมอกลักหนึ่งนนนเ,ออเ,เนื้อเหวมันเจ้าอยู่เศร้าเนเถินหังกุยกลางเนือลงหอยหมอกลักหนึ่งเศ กว่าหาหมักไม่หมักดอกพอขึ้นขึ้นมาเผียวที่ทำก็เขาย้ำกางเนยเี่งกว่าเยา้าว้วันตั้งวันสั่งเลยนั่งเฮ็ดการตราสีจิบขึ้นตั้งโตอยู่เฮ็ดนั้นพอเลยมาสามเลือนจึงเจาสร้างอ่อนนั่นขั้นมาเต่เเลยมาหกเหลือนตูเคิงมันเจ้ายอมกว่าเต่เตสี ถัดเจมันตกกว่าเตเดสังวาอุตูอาหาราอ่าเต็มทวนซึงเตรียมเป็ียนเลยเลมันจเจ้าเต็บตัดเสมันขาดขาดสีลงลอยมาเยาพ้องมันเจ้าลงหอดเผียวมากาลางลอยนั่นสั่งมาหันนายเท่าก้อนหนึ่งนั่งอยู่หิมผังตงังนายเท่านั่นยิบตัง หอกเล็กหมักหนึ่งสีนังรับหอกมันตีเนอหมักหินอยู่เสา้างอ่อนถามนายอยู่ดีหรือไหล่นายเท่าสั่งตอบว่าอยู่ดีหิมหอมในออเจ้าตำดีน้อเถินลึกหลงในย้อนสั่งสมามีนายเท่าหนังไหนไในเจ้าสา้างอ่อนอามเตเตเสีกอบสั่งนายเท่าสัมปาเสบาคอ มัลับหอกเล็กหลงในเต้ๆววาอยู่คลานายเทาขึ้นตอบคาติอันลับเข้าเป็นเข็มอ่อนเล่มหนึ่งในออเสาซ้างอ่อนขึ้นว่านายตาตีไรเข็มอ่อนมากนึ่งนั่นอําตับหูมาคำหยับหนังในเซ่เพราะกว่าซื่อในกัดในเข็มอ่อนนึ่งมักนั่นกามันอําเหยาสังกุยนายเทาขึ้นลาดว่า อํเจ้าเสื่อนันนังเก่าปาาา้อลายไงไงไหนคือเดวากาขันสังลาเข็มอันโตเ้าเก่าเห็ดเป็นเอาห้างกลวยนันเ้าเฮาไปยำเสื้อตื้อเสตีไปยำหู้น้ำเสื้อมันขากว่านายเทาหลัดหนังในายเสืบกกมลับหอกมันอยู่เ้าสร้างอ่อนนังว่นเตว่นเหนืออยู่เสซำต้องไม่นำแลสั่งถามนาย หิมหอมตในสองมีน้ำข่าหือนายเทาสั่งขึ้นลาดวะเศร้าไผยเนื้อกล้องลอยอ่อนตีไก,ย,ย,กยันหมกฮาซิบยางนั่นมีน้ำโตกตาดอ่อนอันหนึ่งอ่อและยินเสียงมันอยู่คาลูพอเจ้าเฮากว่าดีนันเสปอกมาไหนปุนตัคาตเบติลับหอกนั่นเอาน้ำมาปันา่นผงคาเลเพราะว่าเจ้าสร้างอ่อนกว่าด้วยเกาะ ไล่กว่าหันน้ำตกตัดหางลีหลีได้เย้าเหลือเศนั่นซ้อมหิมหอมไล่หันหมักไม่หมักดอกปอโปงปุ่งลงไว้อยู่เสร้างอ่อนก็สุกนาล่างตากินน้ำอิมิเยวาเอาน้ำใสเนื้อสบิดมันเสีปอกมาซูอนายเท่านายเย้ากุ้ยกาตีนั้นอําหันนายเท่ากุ้ยไล่หันหอกผายผยหมักหนึ่งมีไว้เนื้อหมักหินลับ อันนายเทาลับไวนันกุยเสา้างอ่อนนั่งตีนายเทานังนันเสว้นเงาเมืองอยู่ตั้งหึงเย้ากำเรน่มมันสั่งเต็บตัดเสมันอันหนึ่งเยวแทงวันหนึง่งไวนันอองตีอันนายเทานังเสลับหอ,อกนัน่นปินจ้องเถินอ่อนกว่าเสตีน้อจ้องอ่อนนันไหลหันเสา้างอ่อนมีตัง นายุ่มเสนังกันภาวนาตราอำต้ออำาหนึ่งอยู่เยา้าอปุ่มอ่อนแต้มีนังไหนกุย้ยผู้ทอมยี้นเอาเขาทอมต้ยอปุ่มอ่อนโหในเสเฮาไหลตั้งหูสั่งมาในแคนดอเตีมบันขอหมายมาดีนะคอมเมนต์สิกรมมักสูงตั้งเสียง